โอ้ครับ ปลาสร้อยนะครับ โอ้โห ไม่หนักหนัก หันข้างๆครับ หันข้างๆดึง อุ้ยอุ้ยใหญ่ครับ อุ้ย เบ็ดง้างเลย โอ้ กระมังนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เอพริล April's hunt วันนี้นะครับก็ออกมาตก ตีตะกร้อหน้าดินนะครับ วันนี้ก็มาอีกหมายนึงนะครับ ไม่ค่อยมีที่ลงนะครับน้ำยังสูงอยู่ วันนี้อยู่ที่อ่าหมาย จามจุรีคู่นะครับ ก็เดี๋ยวดูสภาพใหม่กันนะครับ ครับสภาพใหม่ก็เป็น จามจุรีคู่นะครับ จะเป็นสองต้นคู่กัน ครับนี่นะครับซ้ายขวา แล้วตรงนี้นะครับเขาตักดินขึ้นมานะ ธรรมดามันไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ธรรมดามันจะต่ำกว่านี้แสดงว่า เอ่อแมคโครครับมาขุด กั้นน้ำนะครับ แล้วก็น้ำห่างจาก ตลิ่งประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็ลงไปพอสมควรแต่วันนี้ก็ขึ้นมาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง เหยื่อที่ใช้ในวันนี้ครับเป็นเหยื่อตกปลาอิสระนะครับผมจะผสมขนมปังป่นแล้วก็ ตัวเบ็ดเกี่ยวเบ็ดโฟมนะครับ ก็ไม่มีมันหมูนะครับเที่ยวนี้ โอเคครับเดี๋ยวขอประกอบเบ็ดกับผสมเหยื่อก่อนนะครับ ผมจะไม่ตีไกลนะครับเพราะว่าตะกั่วเล็ก แล้วข้างนอกก็ไหลแรงนะครับ แล้ว ตะกั่วไม่พร้อมนะครับ ข้างนอกนะไหลริ้วเลยครับเป็นร่องน้ำ ครับก็ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ไงครับ ปลานะครับ อยู่ไม่เอ่ย โอ้ครับ ปลาสร้อยนะครับ โอ้โห ปลาสร้อยตัวแรกหลังน้ำท่วมนะครับ ก็เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว คันนี้กิน เฮ้ยหนักหนัก โอ้ เกี่ยวขึ้นมานะครับ เนี่ยปลากินพอดีนะครับ อยู่ไหม ไม่อยู่อ่ะ เมื่อกี้มันดึงนะครับ โอ้ยเอาใหม่ใหม่ ฮะฮะ คันข้างๆครับ ข้างๆดึง อุ้ยอุ้ยใหญ่ครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยใหญ่ครับ อุ้ย หลุดไปแล้ว โอ้ โอ้เบ็ดง้างครับ นี่ครับเบ็ดง้างเลย เสียดายครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตะกร้อหน่อย อ่าเปลี่ยนตะกร้อแล้วครับเป็นเบ็ดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับ เลยไม่รู้เลยปลาอะไรครับ ดึงล็อกออกเลยนะครับ แล้วก็ง้าง ผมก็เล่นเบานะ เพราะว่าเบ็ดมันเล็กผมก็เล่นเบาๆ ปลากินครับปลากินครับ เอาไม่อยู่ เอ๊ะ โมจะเปิดกล้องเนี่ยครับอดเลย ก็อดไปนะครับโมจะเปิดกล้องอยู่ ประจำครับแบบนี้ ถ้าวัดก่อนก็น่าจะได้ตัวครับ พอดีว่าอยากได้ช็อตปลากินนะครับ อดเลย นานๆเข้าตัวนึงด้วย เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ เอาละครับของจริง อยู่ครับ โอ้ กระมังนะครับ โอเคครับก็ได้กำลังเพิ่มหนึ่งตัวนะครับ ไปกันต่อ วันนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับ ก็ผมเอาอีกคันหนึ่งนะครับ เกี่ยวไส้เดือนนะครับผมมีไส้เดือนติดมา มาหย่อนริมๆนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะหย่อนข้างต้นไม้นี่นะครับ ติดต่อครับขี่ปลากิน โอ้ ปลากินนะครับเมื่อกี้ ดึงแรงเลยครับแล้วก็วัด แล้วก็อัดมาแป๊บหนึ่งครับติด ค่อยดึงเข้ามานะ เออ ปลาไม่น่าจะอยู่แล้ว ก็มัดเบ็ดใหม่ครับ นี่จะเบ็ดอ่อนๆนะ เฮ้ย อันนี้อันนี้ อยู่ครับ โอ้ หางแดงนะครับ ยังไม่ทันผูกอีกคันนึงนะครับกินคันนี้ก่อน โอเคครับผมก็ย้ายไส้เดือนนะครับมาด้านด้านซ้ายนะครับ ก็นะครับ ระหว่างตีเบ็ดอีกคันหนึ่งอยู่ครับ ตัวนี้เข้ามากินนะครับไม่ได้เปิดกล้อง กระแห่นะครับไซส์สวยๆ ก็มีเสียงดนตรีจากขบวนแห่อะไรบางอย่างนะครับ ผมก็ต้องมาพากย์เสียงเอานะครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายคันที่เป็นไส้เดือนนะครับมาอยู่ข้างต้นไม้นะครับ แล้วก็หย่อนลงไป แล้วก็ระหว่างปิดกล้องอยู่นะครับก็มี ปลากระแห่นะครับเข้ามากินไส้เดือนนะครับ ก็ไม่ทันได้เปิดกล้องนะครับตัวนี้ก็ไซส์สวยๆนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูปลารวมกันนะครับ ปลารวมวันนี้นะครับก็ได้ นิดนึงนะครับไม่มากเท่าไหร่ ก็มีปลากระแห่ไซส์สวยๆอยู่นะครับแล้วก็มีปลากระมัง ไซส์งามๆนะครับ แล้วมีปลาสร้อยนะครับ แล้วก็ปลาเล็กๆอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปลาก็ยังไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ก็ยังพอมีตัวให้ตกบ้างนะครับ ก็ต้องรอน้ำเข้าที่อีกนะครับ ก็นะครับผลงานก็มีนิดหน่อยนะครับ ปลาก็ยังไม่ได้กินจัดมากนะครับ ก็พอมีตัวให้ตกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ เอพริล April's hunt แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับผม